เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องค่ะมานั่งศาลาริมคลอง ศาลาริมคลอง ริมบ่อ ภูเขาป้างามขนาด มีคนมานั่งก่อนเฮาอีก มากอย่างก็อันนี้เฮ้ยกินได้บ่เนี่ยเฮ้ย เบิ่งบรรยากาศเลยพี่น้องดูท้องฟ้า โอ้ย ก้มลงไปมันยังมันเนาะ บ่อกับเจ้าใหญ่ๆนะ พี่น้องคะ ฟ้ามันคือสะท้อนแสงแบบนี้
ก็ตรงอันนั้นเลยหน้าจอเลย อันก็ตรง
นี่
กดดังเด้อค่ะป้าแตง
ไข สวยงามเลยพี่น้องเห็นบ่ ภูเขา ภูเขาเหล่ากา นี่ท้องฟ้าอยู่ในน้ำเด้อนี่ <laughs> ท้องฟ้าอยู่ในน้ำพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนในเขาเนาะ พาย่างเลาะดินเบิ่งบรรยากาศหลายๆมุมพี่น้องค่ะมาเที่ยววันนี้มาเที่ยว เฮ็ดหยังพ่อใหญ่นะ ป่าก็หลายเนยจวบจวบจวบ ปลาข้อวะ เห็นบ่เห็นบ่สาวน้อยสาวน้อยสาวใหญ่ จุดนั่งชมวิวพี่น้องเอ้ย จุดที่นั่งชมวิว นะสวยงามมาเบิ่งสวนกันเด้อบัดนี้เด้อบรรยากาศ เบิ่งไปน้ำกัน ถ้ากลางคืนงามแต่ได้พี่น้องเอ้ยกลางคืนนี่เพราะ มันเป็นแบบ อย่างอะ จุดชมวิวงามงามกลางคืน อันนั้นเป็นที่พักของเฒ่าแก่ สวนเพิ่นบ่ให้เว้า สุดลูกหูลูกตาเด้อ สวนเพิ่นใหญ่หลายพี่น้องหลายบ่อน สวนเฒ่าแก่เพิ่นหลายบ่อนหลายบ่อนมาก นี่พาพี่น้องมาชม บรรยากาศอยู่เขา อันนี้เฮายังอยู่ลุ่มอยู่เด้อนี่ ถ้าเฮาขึ้นไปเทิงพุ้นสิแนมลงมาแบบงาม งามแท้งามว่างามกะด้อกะเดี้ยเลยล่ะ นั่นเห็นบ่ ด้านนี้บัดนี้ โอ้ โอ้ งามบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ ด้านนี้ก็งามๆ เบิ่งแหน่พุ้น ทุเรียนน้อยอันนี้ยังบ่ใหญ่เนาะ <laughs> ศาลา ทางนี้ก็ทุเรียนคือกันแต่มันบัง ป่าบัง นั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้า เจอกันสาวแตใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า สวยมากพี่น้อง ถ้ามากลางคืนนะพี่น้องเอ้ยแสงสีเนี่ยไฟแสงสีบ้านไอ้รีสอร์ทเถ้าแก่ไปเลย จะแบบสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีเหลือง ไฟแสงสีเพิ่นนะตั้งแต่บ้านเพิ่นเนี่ยจนทางออกถนนใหญ่นู่นเนี่ย แต่นู่นเลยแหละสวนเพิ่นนะ ยาวไกล สวนใหญ่มาก วันนี้สเตมาเที่ยว บ้านหรือว่าสวน ไปเบิ่งศาลาไปนั่งที่ศาลากันเนาะไปสเตพาไป พาพี่น้องเข้ามาอยู่ ที่ศาลาริมน้ำ มาเบิ่ง ชมบรรยากาศ ภูเขาจะสะท้อนหน่อยๆหนึ่ง มาดูท้องฟ้าใต้น้ำค่ะ ท้องฟ้าใต้น้ำ ฟ้า สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
น้องฟ้าคนสวย